เบอร์ห้าเปลี่ยนการออกไปทีนึง
แต่งสวย
เดินทุกผมไม่ได้
มีลิปสติกด้วยนะ
<laughs> สวยงามเลย
สนใจนะครับสินค้านะครับครีมบำรุงผมนะครับติดต่อได้ที่พี่ดอนนะครับ ผมยาสลวยสวยเก๋นะครับ แต่ที่ร้านหน้าซอยนะครับมีข้างๆผม
อะไรนะ อะไรนะ ยาสระผมอะไรนะ
เอาเร็ว
อ๋อนี่พรีเซนเตอร์ยาสระผม
ครับผม ผมยาสลวยสวยเก๋นะครับ แสงแชมพูตาแสงอิน
อ๋อ <laughs> นี่ขายแชมขายแชมพูด้วยใช่ไหมเนี่ย
แชมพูโดยเฉพาะเลยครับตอนนี้
<laughs> นี่ปากุ๊กนะฮะ <laughs> อ่าที่ปรึกษา ทีมแสงอินนะ
เปิดยาวไปหลุดมาถึงที่สามประตู
ตอนนี้ ทีม
เข้าช่องให้กับเบอร์สิบห้าเปลี่ยนแดนไปเลยให้กับเบอร์สิบ
อะไรนะอุเทนการช่างฮะวี ไอพี เอ้ยเอ้ยนครพนมเพื่อนนครพนม
ไปมาที่
อ่ะแล้วก็
เข้าไปให้เบอร์สี่สิบห้า
ทีมสอยดาว เอฟซีนะฮะ เมื่อกี้ฮะกระซวกแสงอินไปนะฮะ
หาเพื่อน ไปเลย ได้อยู่ครับพี่ครับออกเพื่อนมาได้แล้ว
เออ
เป็นการประสานงานที่สุดยอดมากครับ
โอ้โห ใครยิง ใครยิง ใครยิง
เดี๋ยวยิงเสร็จปุ๊บวิ่งมาเลยเปลี่ยนตัว
<laughs> โอ้ยิงเข้าเปลี่ยนตัวไหม
ป๋าบอกกูต้องหอบก่อนแล้วเปลี่ยนกันด่วนเลยอันนี้ ในสัญญาณแล้ว อีกลูกนี้น่าจะหมด ชุดนี้น่าจะหมดที่แผงนะครับ มาก็ยังไม่ได้ติดต่อไปคือหลังไปเบอร์สี่เก็บได้ ยังไม่ให้ครับไปกระชากหลุดไปแล้วเข้ากลางมาเก้าสิบสี่ช้าลูกนี้ดูเพื่อนด้วยครับดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนก่อนครับนี่ โอ้ เปิดขึ้นไป หกสิบหกเข้ากลางไป ยังได้อยู่เจ็ดเบอร์เจ็ดให้
ยิงชนเสา
ใช้ โอ้
เพื่อนนครพนม
เจอ
ได้บอลเปิดมาตรงหน้าออกหลังไป
โอ้ ยชนเสาแรก นะฮะ
เพื่อนนครพนมครับกับ เพื่อนสอยดาว เสียอัด
ยิง
แต่สวยงาม โอ้โห นี่นะครับเสียอาร์ตนะฮะจัดเต็มเลยฮะ
สองธรรมดาครับตอนนี้
<laughs> อ่าปากุ๊กนะฮะเดี๋ยวแมตช์หน้าเราลงต่อนะฮะ นี่
ลงครับลง
กองหลังขึ้นไปยิงนะฮะเสียอาร์ต
เบอร์เจ็ดให้เข้ากลางไปกับเบอร์เก้าคืนหลังไปให้กับ
เป็นประตูก็ได้นะฮะเป็นกองหน้าก็ได้กองหลังก็ได้นะฮะ สารพัดประโยชน์นะครับ
เบอร์หกสิบหกเล่นเป็นสั้นๆตรงนี้ไหลออกข้างมาให้กับเบอร์เจ็ดมองหาเพื่อนยังให้ครับตีต่อมาให้กับเบอร์สอง เดินขึ้นต่อไป ลูกนี้ ตอนพุ่งเข้าไปเลยครับเก้าสิบเก้า ดีต่อไป ให้ไปครับสวยครับตอนนี้
เพื่อนนครพนมได้บอล
ดีต่อเข้ามาให้กับเบอร์สี่สิบ
ส่งมาตรงกลางเสียอาร์ตเสียอาร์ตซับใกล้
นี่ไม่เสียดายครับ ใจแก้วออกไปข้างเลย เดี๋ยวมา หมุนตั้งเข้าไปก็ ยิงเลยลูกนี้ คืนมาให้กับเบอร์เก้าสิบเก้า มองหาเพื่อนออกด้านข้างไปเลยครับเบอร์เจ็ดยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ยี่สิบห้าโอเค ยังได้อยู่ ให้มาเบอร์กองเจ็ดไปแล้ว ก่อน ก่อนไปเอง ยังไม่ให้ครับก่อนไปเองโดนจิ้มออกแล้ว ตกมุม ที่น่าชื่นใจนะครับสำหรับ ผู้ปกครอง ผู้ปกครองนะครับนี่นะครับเป็นบอลเยาวชนแห่งชาตินะครับเอเชียเสียงออก
นะครับเพื่อนนครพนมนะครับได้ฟุตบอลนะฮะได้บอล
ลูกแรกนะครับ
ตั้งลำมาที่กราบด้านซ้ายวางยาวเข้ามาจะให้โอเล่ไม่ถึงนะฮะเพื่อนสอยได้ โอเล่วิ่งมาตัดบอลโอเล่ซุปเปอร์ฮีโร่เก็บบอลได้ ปุ๊บ
คนแก่
ตัดบอลไปตรงกลาง เพื่อนนครพนมได้บอลแทงให้เพื่อนออกซ้ายไป เป็นไงฮะ
เออ โอ้เยาวชนแห่งชาติมีเสียงกระซิบมานะครับเนี่ย
โอเล่ได้บอล
เบอร์สิบ
ยิง
สิบเจ็ดยิงไม่ตรงกรอบอีก เวลาไม่ถึง
เสียบมุมไปฮะ
เวลาไม่ถึงนาทีครับสำหรับเกม
<laughs> โอเล่ซัดเข้าไปเสียบมุม
ช่วงนี้
เข้าหน้าต่างไป เพื่อนสอยดาวเก็บบอลได้
มาเบอร์เจ็ด
มาตรงกลางปุ๊บบุกขึ้นมา
เบอร์เจ็ดยังไงครับออกด้านข้างไปกับกอง
กินแดนของเพื่อนนครพนมเพื่อนสอยดาว
กองตั้งช่องยังไม่ ยิงเลยลูกนี้
ปิดบล็อกเสียอาร์ต
สี่สิบห้า หลุดออกข้างไป
เพื่อนสอยดาวยังได้บอลอยู่ลูกทุ่มนะฮะ
บอลพุ่งบอลขึ้นมา
ทุ่มเข้ามาตรงกลาง
บอลมาตั้งมาให้กับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดยังไม่ยิง
เพื่อนสอยดาวเก็บบอลได้
เบอร์เจ็ดให้ไปกับ
จ่ายไปให้เพื่อนด้านขวาแทงไปได้ปีกด้านขวา
ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบ
ตัดเข้ามาออกหลังไป เป็นลูกเตะแกโอ้
ได้ลูกตั้งเตะครับ
ตั้งเตะฮะ <coughs> โอ้ย <laughs> เตะแกพูดผิด เตะมุมเออ corner corner โอ้โหปากุ๊ก <laughs> นครพนมวางยาวเข้ามา
เดินตั้งไป ไม่ผ่านสีน้ำเงินหมดไปอีกแล้ว
เพื่อนนครพนม โอ้โห
เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับตอนนี้
<laughs> แหมกองหน้าแล้วนี่พิษน่าดู
เวลาที่สนามจะหมดลงแล้วนะครับเปลี่ยนตัวโอ้โห มีแพ็ ติดด้วยนี่ อย่าแล้วครับอย่าเล่นเลย
เพื่อนนครพนมเปลี่ยนตัวนะฮะ
นี่เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เดินเดินมาได้ เรากรรมการต่อนะครับ กรรมการมองแล้วไม่มีเจตนา
เพื่อนสอยดาวเก็บบอลได้อยู่
เดินนิดเดียวไม่เป็นไรครับแต่ออกจาก
เพื่อนสอยดาว
นี้ออกเบอร์สิบเจ็ดถึงลูกนี้ติดล็อกหัวออกก่อนเลย เดินข้ามมาอู้มา
โอ้ เพื่อนสอยดาวเก็บบอลได้โอเล่ว่าไง
ต่อ ดึง
เพื่อนสอยดาวได้บอลอยู่
ให้ครับล็อกทิ้งลงไปยิงเลยลูกนี้ที่ขวาด้วย
ล็อก
หมดเวลา เวลาที่ใส่ทั้งหมดแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการ
เพื่อนสอยดาว
จะทดเวลาเท่าไหร่ให้กับบอล
เพื่อนสอยดาว
ต่อให้ไปที่เบอร์สิบเอ็ดกับกรรมการ
ได้บอลอยู่
มาที่บอล
ทำไงครับเพื่อนสอยดาว
ต่อไปสิบเอ็ดไอ้โตบอลติดเซฟ
เพื่อนสอยดาวคุกคิกคุกคิกหน้าประตู
ที่รักษาประตู
เพื่อนนครพนมได้บอล
ได้
เปิดบอลมาให้โอเล่โอเล่เก็บบอลได้ โอเล่วางยาวเข้ามาหน้าประตู ออกหลังไปปากุ๊กมาอีกแล้วแสงอิน <laughs> เออกองหน้าแสงอินนะ
อยู่เป็นเจ้าลูกนะครับ
<laughs> เพื่อนสอยดาวเก็บบอลได้ฮะ วางยาวข้ามมานะปากุ๊ก <laughs> แสงอินนะ
ต่อไปนะ
มานัวนี่
บอดี้พา บอดี้พานะครับบอดี้พาอะไรนี่แหละ อืมไม่ได้นะครับระวัง
เพื่อนนครพนมโอเล่ได้บอลเปิดมาตรงกลางแทงบอลมาตรงกลาง ไปเองเพื่อนไป โอ้โห จบเกมนะฮะ โอ้
เพื่อนนครพนม
ไปพี่สนามหมดเลยครับ
เจอกันอีกแล้วครับ
ครับครับ
<laughs> มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วคุณอุเทนเป็นไงฮะใครยิงฮะ
เอ่อมีเอ่อ
อ่า อ่าถือถือโปรโมทช่องหน่อยฮะโปรโมทช่องหน่อย
ขออนุญาตให้ให้ให้ผู้จัดการทีมให้สัมภาษณ์ดีกว่า
ใครใครเมื่อกี้
อ่าพี่แนะนำตัวด้วยจะได้แนะนำตัวรอที่สุดในทีมแล้วครับขออนุญาตครับพี่ดาบพิชานะครับให้ให้ให้
อ่าครับผม
สวัสดีครับ
ให้ให้ให้สัมภาษณ์กับ
ครับผม
ช่องอะไรนะ
สื่อมวลชนออนไลน์
สื่อมวลชนออนไลน์นะครับ
อ๋อสวัสดีครับสำหรับช่องสื่อมวลชนอะไรวันนี้วันนี้ก็สนุกสนานนะครับที่มาเล่นการกุศล
ครับ
ของเพื่อนนครพนม เอฟ ซี นะครับต้องขอขอบคุณพี่อุเทนนะครับที่ เอื้อเฟื้อในการสนับสนุนชุดแล้วก็ เพื่อนๆในทีมพี่ๆทุกท่านนะครับขอขอบคุณมากครับผม
ครับเมื่อกี้เจอกันครับเมื่อกี้
เจอทีมสอยดาวนะครับ
สอยดาวใครใครยิงครับเมื่อกี้ใครยิง
เอ่อ
เมื่อกี้นี้
มีผมยิงลูกหนึ่งนะแล้วก็มีเสียเสียอาร์ตลูกหนึ่ง
มีมีพี่เทนยิง อาจารย์อาร์ตลูกหนึ่งโอเค
อันนี้กองหลังไหมเหรอเนี่ย กองหลังขึ้นไปยิง
ไอ้ลูกเราคิดว่าจะเข้าดันไปนู่น
อ่าก็เป็นเป็นชัยชนะเท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่
โอเค อ่าสกอร์สองหนึ่งครับผม
โอ้โหพอดีคำนะพอดีคำ
สวัสดีครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับผมเพื่อนอุเทนการช่างนะฮะ
หน่อยนึงแล้ว
ครับผมเพื่อนนครพนมนะฮะ ครับผมก็ได้รับชัยชนะนะฮะ เอาคุณโอเล่ <laughs> เป็นไงฮะเกมนี้
เหมือนวิ่งแข่งกีฬาโอลิมปิกกันแล้ว
ครับฟิตไหมฮะฟิตไหมเกมนี้
ฟิตนะแต่เหนื่อย สงสัยเตะเตะเช้าเกินไป
<laughs> ครับผู้ผู้ปกติปกติจะเตะตีสองใช่ไหม
ครับปกติก็นั่นแหละ หนึ่งทุ่มยันตีสอง
<laughs>
โอ้อันนี้มาเล่นตั้งแต่เที่ยงเลย
อ่า
ดีนะเตะในร่ม
ครับ เป็นไงครับภูมิใจไหมฮะที่ชนะสองหนึ่งนะฮะ
มันเหมือนชนะคนแก่ไงก็ไม่รู้เลยพี่
<laughs> เออเรา
ก็สนุกดีครับเล่นเลทใหญ่แล้วนะสี่สิบ
<laughs> เขา คำคำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บ
อ๋อ
เรียกว่าสวดีกว่า
แล้วก็แก่เหมือนกันนะ
สูงไป
แก่
<laughs> ฮะคุณ
แก่ก็ชนะคนแก่นะ
คุณซูเปอร์ฮีโร่นะครับป๋า
อยากเจอคนนิ่งอ่ะ
<laughs> อ่า
ก็เห็นว่าทีมนั้นอ่อนน่าจะเล่นสบาย
อ๋อสบายเจอคนนิ่งวันนี้รวมรวมกับแสงอินนะวันนี้
อ่าเหรอ เจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เออ โอเคฮะคุณซูเปอร์ฮีโร่อ่ะ
เมื่อเมื่อวานอ่ะเมื่อวานชนะหมดอ่ะเมื่อวาน
เมื่อวาน เออเมื่อวานชนะ <laughs> ที่ที่ชัยนาทนะเมื่อวานเนี้ย
เมื่อวานชนะรวดนะเมื่อวานอ่ะ
อ่า สิบนาทีสิบนาที อ่า ครับแสงอิน เอฟ ซี นะฮะ